ซื้อเมล็ดกาแฟมาเยอะ แต่ไม่ชอบทำไงดี วันนี้นะคะสำลีมีแพลตฟอร์มหนึ่งมาแนะนำค่ะ ชื่อว่า Koph นะคะ koph.co ค่ะ แพลตฟอร์มนี้นะคะจะมีระบบ AI ช่วยเพื่อนๆเลือกเมล็ดกาแฟตาม taste ที่เพื่อนๆชอบค่ะ ยังช่วยเพื่อนๆเลือกวิธีที่จะเอาไปชง เลือกระดับการคั่ว แล้วก็เลือกราคาได้ด้วยค่ะ วิธีใช้งานนะคะ ให้เรามาที่เว็บ Koph ค่ะ koph.co นะคะ จากนั้นให้กดเริ่มเลยเลือก taste note วิธีการชงและก็ราคานะคะ จากนั้นระบบจะประเมินให้เราค่ะ เราจะได้เมล็ดที่แนะนำ4โรงคั่วนะคะ ในขนาด 40 กรัมค่ะ ให้เรากดจ่ายตังค์นะคะ แล้วก็ใส่ชื่อที่อยู่และรอรับเป็นเวลา 3 วันค่ะ นี่นะคะเราก็จะได้เป็นกล่อง Koph Box มาแบบนี้นะคะ ข้างในก็จะมีการ์ดค่ะ การ์ดขอบคุณนะคะ แล้วก็เมล็ดกาแฟจาก4โรงคั่วค่ะ นี่นะคะ พร้อมที่จะเอาไปทำเมนูกาแฟที่เราชอบค่ะ ตอนนี้นะคะ Koph มีโปรโมชั่นลด 10%แล้วก็ส่งฟรีด้วยค่ะสำหรับวิธีชงกาแฟเพิ่มเติมสามารถดูได้ที่ Facebook และ YouTube ESpresso is love นะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ